เก็บมะละกอไปใส่กับแกงไก่เนาะ เอาลูกไหนดี เอาลูกเล็ก กินแค่พอหมด แก่ๆหน่อยเนาะ นี่ละมั้ง หอยทากมันกินเนี่ย หอยทากแบบเนี้ยมันชอบขึ้นไปกิน หอยทากมันชอบขึ้นไปกิน เอาลูกนี้นะมั้ง เก็บแมงลักก่อน ผักอีตู่ โอ้ย หอมเปรย์ หน่อเพาะ ต้นหอม ถั่วฝักยาว ริมนู้นก็มีแต่โหระพาทั้งนั้น นี่เราปลูกไว้ นี่แมงลักอยู่นี่ ก็ต้นถั่ว ต่อยอดแล้วเนี่ย แมลงเจาะแล้ว นี่มีแต่กะเพรา ฝั่งนี้กะเพรา ต้นนู้นมะเขือ เป็นโซนเป็นโซนเลย ปลูกพืชผสมผสาน มะละกอ สวัสดีตอนเช้า เนี่ยกินแต่แกงไก่เนาะ หลายมื้อแล้ว ไก่ตัวเดียวกินได้หลายเวลา <laughs> เราแบ่งกิน เราไม่กินเยอะไง แมงลัก แค่นี้ละมั้ง ไอ้ตะไคร้ ฝั่งนี้ตะไคร้ หนึ่งกอ สองกอ สาม สี่กอ มันตายแล้ว ตรงนั้น ไม่รู้แมลงมันเจาะหรือมั้ง ฝั่งต้นนั้น อันนี้ก็เริ่มแล้วนี่ ต้นนี้ก็เริ่มจะหมดแล้ว แมลงมันเจาะ คนปลูกน้อย คนกินเยอะ เพราะว่าเราปลูกในที่แบบนี้ก็ใครๆเขาก็กินได้ เราไม่หวง ที่สาธารณะ เราปลูกไว้ นี่ต้นข่า ยังไม่โตเลย ดินแข็งแถวนี้ ดินปลวกแถวนี้ มันเป็นตอ มันเป็นตอต้นมะพร้าวแต่ก่อน แล้วจอมปลวกมันขึ้น กระชาย โอ้ ต้นอันนี้ เป็น ตอนนั้นเราปลูกต้นอันนั้น ต้นกระเจียวตรงเนี้ย ก็เลยไม่เห็นต้นกระเจียว อาจจะเป็นต้นกระเจียวละมั้งนี่ ต้นดอกกระเจียวละมั้ง เจียวหรือกระชาย ต้นเหมือนกัน แค่นี้แหละครับ วัตถุดิบเรามีแค่เนี้ย เนี่ยตะไคร้เราปลูกไว้เนี่ย แมงลักเราก็ปลูกไว้ ต้นมะเขือพวงเนี่ย ไว้สองต้น แล้วก็ต้นยี่หร่าตรงนั้นเนี่ย ยี่หร่า อันนี้ก็ยี่หร่า ยี่หร่าปลูกไว้ เผื่อจะได้กิน ไป ตามครับ
ครับ มาแล้วครับ ไก่บ้านที่เราแบ่งไว้ แช่ฟรีซไว้เนาะ เดี๋ยวให้มันละลายก่อนเนาะ เดี๋ยวจะสับแบบนี้เลย เดี๋ยวปอกเปลือกมะละกอก่อน แช่ไก่ไว้ก่อนเนาะ โหระพา เอ้ย ไม่ใช่ ผักอีตู่ แมงลักนะครับ ใบมะกรูด ตะไคร้ น่องสองน่อง แล้วก็ครึ่งหนึ่งน่องกับครึ่งตัว สองน่อง ไก่บ้าน ให้แม่ไปสับนะ สับแล้ว สับแข็งๆอย่างนี้เลย เนาะ โป๊กเลย เนี่ยต้มแซ่บไก่บ้านครับ FC ทุกคน เดี๋ยวกันเนาะ
ยังคุณนาย โอ้ ไม่อยากจะออกจากที่นอนเลย คุณนายเนี่ย ไป ตามครับ มะละกอเยอะเลย เตรียมไว้แล้ว มาตำพริกก่อนเนาะ
ใส่ตะไคร้ มะละกอ ใส่ไก่ไปแล้ว ใส่ไก่ไปแล้วครับ น้ำเดือดแล้ว ปรุงเลยเนาะ มะละกอเริ่มจะเปื่อยแล้ว เนื้อไก่ก็เริ่มสีขาวแล้ว นี่สีขาวแล้ว เนื้อไก่สีขาวก็ปรุงเลย รสดี แต่ก่อนไม่มีรสดี ไม่ต้องใส่ก็ได้ ผงชูรส 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา ลอกไก่มันเยอะ น้ำเยอะ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย ข้าวคั่วแค่ประมาณ แกงมะละกอต้องใส่ข้าวคั่วด้วย แกงมะละกอใส่ไก่ต้องใส่ข้าวคั่วด้วย หอม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นี่น้ำเยอะเลย น้ำสี่แก้วนั่นแหละ แต่เนื้อไก่ เห็นแต่เนื้อไก่เลย กินแค่สองคนเนาะ กินกับแม่ พ่อไปทำงาน น้องทำงาน หลานวายุไปโรงเรียน กินแค่สองคน ตอนเที่ยงบางครั้งก็ได้กิน บางครั้งก็ไม่กินเนาะ อันนี้ก็สายแล้ว 10 โมงแล้วมั้ง 9 โมงกว่าๆแล้ว กว่าจะทำเสร็จเนาะ กินข้าววันละสองมื้อ ประหยัดหน่อยเนาะ เราไม่ได้ทำงาน อยู่บ้าน แม่ออกไปไหนไม่ได้ เนี่ยปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง ค่อยใส่ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลัก แซ่บๆ แกงไก่ใส่มะละกอ แล้วรอสักพักให้ข้าวคั่วมันฟูก่อน ค่อยใส่แมงลัก โอ้ น้ำเดือดแล้ว เดือดแล้ว โอ้ เปิดแก๊สแรงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแกงในเตาถ่านมันจะกะระยะได้ดีเนาะ เพราะว่าเราประหยัดตังค์นะ ถ้าเตาแก๊สเราเร่งด่วน เร่งด่วนมาเดือดเร็วแต่มันนานสุก เนี่ย น้ำมันผุดอย่างเงี้ย บางครั้งเนื้อไม่สุก เนี่ยเนื้อสุกแล้ว สีขาวโบ๊ะเลย เราสับ ตอนเราสับไก่ สับไก่เป็นท่อนๆ ไก่มันแข็งเนาะ เราแช่ฟรีซไว้ เราต้องสับ สับแบบนั้นแหละ สับง่ายเหมือนกันแหละ แต่เราเร่งด่วนนะ น้ำตะไคร้ก็อันนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนครับ เพิ่มความหอม ผักอีตู่ หรือใบแมงลักแหละครับ ถ้าไม่มีผักอีตู่ก็ใส่โหระพาก็ได้ โหระพาหรือใส่กะเพราก็ได้ แต่เราปลูกผักอีตูไว้แกงแบบบ้านๆไง คนอีสานเราชอบใส่ แกงปลา แกงไก่ แกงทุกอย่างนะครับ ส่วนกะเพราก็กะเพรานากินตามหัวไร่ปลายนาเนาะ ผักอีตูอยู่ตามบ้าน แมงลักอยู่ตามไร่ตามนา ส่วนโหระพาก็ปรุงแต่งตามร้านอาหาร ตามใจชอบ อาหารแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยชิมดูก่อน เข้มข้น ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆ แกงไก่บ้านใส่มะละกอ สิคือบ่ กินเสร็จก็ไปยามตุ้มอีก ติดตามชมคลิปยามตุ้ม ดักปลากดปลาขยงด้วยนะครับ พอดีเรา แต่แม่เขากินแบบว่าเขาชอบกินเค็ม แกงแบบนี้ไม่ต้องใส่ความเปรี้ยวครับ แกงแบบนี้ แกงใส่ผัก ผักทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องใส่ความเปรี้ยว แต่เราแกงแบบนั้นเนาะ ถ้าใส่ความเปรี้ยวแล้ว มันจะกินแค่ได้มื้อเดียว ถ้าขึ้นสองมื้อเมื่อไหร่ก็บูด ก็เรียกว่าแกงส้ม อันนั้นเขาเรียกว่าแกงส้ม อันนี้เราไม่ได้ใส่ความเปรี้ยว ดูไก่ ไก่สุกแล้ว คนชิมต้องชิมดูก่อนเนาะ <laughs> ต้มน้ำอยู่นะ แซ่บๆด้วยกันครับ เดี๋ยวเอาไปกินข้าวครับ ช่วงนี้ กินแกงไก่บ้านไปก่อนเนาะ เราไม่ได้ไปดักหนูใส่เบ็ดเลย ไม่มีเวลาว่าง ว่างแต่ไม่ถึงชั่วโมง <laughs> เวลาดักหนูก็ดักหนูแค่วันเดียว ก็ใช้เวลาทั้งวัน ใช้เวลาเยอะนะครับ ดักหนู ถ้าใส่เบ็ดก็ทั้งวันเหมือนกัน แต่เราทำกับข้าว ทำคลิปแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว กินข้าวกับครอบครัวเนาะ นี่ไก่เนี่ยเขา น้องก็ซื้อมาเนาะ แพงมั่ง ถูกมั่งก็ซื้อมา มาทำเมนูเด็ดให้ FC ได้ดูได้ชมเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวเอาไปกินข้าวครับ สุกแล้ว กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน เสร็จแล้ว ใส่ข้าว ซดน้ำร้อนๆ จักหน่อย ข้าวราดแกงเลย ง่ายดี แค่นี้แหละครับ FC ทุกคนขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แกงไก่ใส่มะละกอ แซ่บๆคือเก่าแบบบ้านๆ แล้วกินเสร็จก็พยายาม ตุ้มดักปลากดปลาขยง เราใส่เหยื่อไว้ ไปแอบดูแล้ว แต่มันไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า แกงไก่แบบนี้ถ้ามี ผักออมนะผักขะแยงนะครับผักขะแยงถ้ามีผักขะแยงอ่ะก็ อ ร่อยเหมือนกัน
ตั้งเกิดรับตลาด
มีในตลาดนู่นในเมือง ตลาดในเมืองมันมีอยู่ แต่ตลาดแถวนี้ไม่มีหรอกเขาไม่นิยมกิน ไม่เหมือนอีสานบ้านเรา เราอยู่ภาคกลางก็กินแบบนี้ไปก่อน บางพื้นที่เขาก็มีเหมือนกันนะเขามีขาย ผักขะแยง ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆครับผม แกงไก่บ้านใส่มะละกอ แซ่บๆแบบบ้านๆ ขอให้แม่กินอิ่มก็มีความสุขแล้ว สวัสดีครับ เหลืออยู่ในหม้ออยู่ ไม่ได้กินตอนเที่ยงแล้วมั้ง เอาไว้กินตอนเย็นเลย อุ่น แซ่บๆ